เจ้าบุญทุ่มบาร์เซโลนาสามารถล้างแค้นเสือใต้ได้สำเร็จหลังแพ้มา หก เกมติดต่อกันด้วยการเปิดรังถล่มด้วยสกอร์ไปขาดลอย สี่ ประตูต่อหนึ่งชนิดที่เรียกได้ว่ากลับบ้านไม่ถูก เอาเป็นว่าประเด็นหลังเกมจะมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างไปรับชมกันได้ในคลิปนี้เลยนะครับ HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่า เพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์ หลังจากที่ฮันซี่ฟลิกเข้ามารับงานคุมบาซ่าเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเขาได้ยลโฉมเจ้าบุญทุ่มเข้ามาสู่ยุคใหม่อย่างแท้จริง เพราะเอาเท่าที่เราจำความได้ครับบาร์เซโลนาทุกยุคทุกสมัยจะเล่นในระบบ สี่ สาม สาม เสมอ สไตล์ต่อบอลทำชิ่งเน้นครองบอลเป็นหลักตามสไตล์ติกิตาก้าที่เราคุ้นเคยเปรียบเสมือน ดี เอ็น เอ ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น แต่ทว่าการเข้ามาของฟลิกครับเขาได้เปลี่ยนระบบจากการเล่น สี่ สาม สาม มาเป็นระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ไม่ใช่แค่นั้นครับรายละเอียดเชิงแท็กติกของทีมก็เปลี่ยนแปลงไม่ว่าจะเป็นจังหวะเล่นบอลน้อยลงครองบอลไม่ต้องเยอะเหมือนเมื่อก่อนแต่ทดแทนมาด้วยประสิทธิภาพทั้งหมดซึ่งในเกมนัดนี้ครับเป็นการบ่งบอกอย่างชัดเจนว่าบาซ่าภายใต้การนำทัพของฮันซี่ฟลิกมาถูกทางเพราะว่าตลอดทั้งเกมครับผมมีเปอร์เซ็นต์การครองบอลเฉลี่ยเพียงแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นแต่ทว่าคุณภาพในการบุกโจมตีแต่ละครั้งสามารถสร้างความหนักใจกับแผงแนวรับของทัพเสือใต้ได้แทบทุกจังหวะแถมยังใช้โอกาสไม่เปลืองอีกต่างหากแสดงให้เห็นถึงความเฉียบคมเด็ดขาดของนักเตะทุกคนส่วนทางด้านทีมเยือนอย่างบาเยิร์นครับหลังจากที่โดนไวตั้งแต่นาทีแรกของเกมพวกเขาครองเกมได้เหนือกว่าและมาได้ประตูตีเสมอเร็วจากแฮร์รี่เคนในนาทีที่ สิบแปด แต่ทว่าหลังจากนั้นครับเหมือนลูกทีมของกอมปานีกลับช็อตลงไปดื้อๆและที่น่าตำหนิสุดในเกมวันนี้คงจะหนีไม่พ้นเกมรับที่ก่อความผิดพลาดง่ายมากเหลือเกินโดยเฉพาะเซนเตอร์แบ็กขวาชาวเกาหลีใต้อย่างคิมมินแจที่มีข่าวเลิกลากับเมียก่อนเกมจะเตะไม่นานครับไม่รู้ว่ามันมีผลกระทบหรือเปล่าเพราะว่าวันนี้ครับพี่แกมีส่วนร่วมรับผิดชอบเต็มๆถึงสองประตูและอีกหนึ่งรายที่ทำผลงานได้น่าผิดหวังนั่นชื่อโจชัวคิมิดเพราะนอกจากจะเอาเกมรุกของเจ้าบ้านไม่อยู่แล้วครับยังเสียบอลมากมายถึง สิบสาม ครั้งมากสุดในสนามได้เรตติ้งไปเพียง ห้าจุดเก้า เท่านั้นซึ่งในทางกลับกันก็ต้องชมแนวรุกของบาร์เซโลนาด้วยที่วันนี้ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นโดยเฉพาะอย่างยิ่งราฟินญาที่กดไปสามดอกเน้นๆไม่น้อยหน้าเพื่อนร่วมชาติอย่างวินิซิอุสจูเนียร์ที่เพิ่งซัดแฮตทริกไปเมื่อวาน สาม ประตูในเกมวันนี้ครับทำให้ราฟินญาคว้ารางวัล Man of the Match อย่างไม่มีข้อโต้แย้งแถมยังขึ้นมาเป็นนักเตะที่มีส่วนร่วมกับประตูมากสุดในทีมเคียงข้างกับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ที่ สิบเจ็ด ลูกแบ่งออกเป็น เก้า ประตูกับ แปด แอสซิสต์เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่กลับมาเกิดใหม่อย่างแท้จริงภายใต้การนำทัพของฮันซี่ฟลิกส่วนนักเตะอีกหนึ่งรายที่ขอชื่นชมจากหัวใจจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเด็กยะลาวัย สิบเจ็ด อย่างลามินยามาลที่โชว์ฟอร์มได้เหนือดุจเทวดาดีเหลือเกินครับเล่นได้นิ่งเกินวัยเหมือนกับ HiLux RevoPrerunner ที่มีช่วงล่างนิ่งนุ่มสบายในทุกสถานการณ์เมื่อวานน้องฉีกกระชากแบ็กซ้ายตัวท็อปอย่างอัลฟองโซเดวีจนแหลกไม่เหลือชิ้นดีเล่นงานกองหลังผู้มาเยือนจนหัวปั่นไปหมดแถมการจ่ายบอลแต่ละครั้งหวังผลได้ตลอดต้องยอมรับเลยครับว่าลามินยามาเป็นแข้งดาวรุ่งที่โชว์ฟอร์มร้อนแรงสุดในเมืองมนุษย์ณวินาทีนี้อย่างไม่ต้องสงสัยต่อยอดผลงานจากยูโร สอง องพันยี่สิบสี่ ได้อย่างยอดเยี่ยม ส่วนเกมนัดหน้าบาร์เซโลนาจะมีคิวยกพลโยธาบุกไปเยือนซานติโกมาดริดรังเหย้าของเรอัลมาดริดทำศึกเอลกลาซิโกในคืนวันอาทิตย์นี้ และด้วยฟอร์มอันร้อนแรงของทั้งสองทีมบอกได้เลยครับว่าเอลกลาซิโกนี้แม่งมันแน่นอน HiLux RevoPrerunner สบายจนคุณใช้ชีวิตได้มากกว่า เพราะว่ามีช่วงล่าง SuperFlexSuspension ที่ทำให้ห้องโดยสารนิ่งนุ่มนั่งสบายในทุกสถานการณ์